โอ้ยหอมพ่อแม่พี่น้อง น้ำลายไหลน้ำลายไหลครับโอ้ยเป็นแต่แซ่บคักพ่อแม่พี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมี มาแล้วจ้า สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอกับบ้านหุ่นหมี อีกคลิปนะครับเนาะ ข้าวเย็นครับพ่อพี่น้องหัวปลาค้าวเนาะครับเนาะ หัวปลาค้าวเด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีที่มาต้มส้มหัวปลาค้าว ให้เบิ้งให้กินเนาะพ่อพี่น้องเนาะสูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮา พ่อบ้านหุ่นหมี ข้างหม้อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะน้ำกำลังสีเดือดเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีจะเอาพวกเครื่องแกงนะครับไปใส่ซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะไปพ่อพี่น้อง รากผักชีครับใส่ลงไปเลย ตักขามเปียกนะครับ ตะไคร้ ข่าครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ เกลือนะครับพ่อพี่น้องช้อนพูนๆนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยนะครับ หัวหอมแดงต้มหวานๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำเดือดแล้วนะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาหัวปลาค้าวลงนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พริกสดที่เขาโขลกไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับที่ตำมุนบ่ตำมุนก็ได้นะครับเนาะจังสี่ก็ได้เด้อพ่อพี่น้องเด้ออ้าว ถ้วยอยากลงหม้อน้ำกันครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้หม้อเดือดนะครับเนาะเขาก็ค่อยมาปรุงกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง แข่งเขาก็นะครับเนาะพ่อพี่น้องไว้จะกินกับต้มปลาครับแซ่บๆนะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ น้ำเดือดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีสีมะเอาบะเขือเทศใส่นะครับ บะเขือเทศสุกเขาคอยมาปรุงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผงชูรสครับพ่อพี่น้องน้ำเดือดแล้วเนาะเริ่มปรุงเลยนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีกาแฟดี ผงชูรสนะครับเนาะครึ่งช้อน น้ำปลานะครับ หนึ่งทัพพีนะพ่อน้องนะ ต้มสูตรบ้านๆสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีใส่น้ำปลาแดกน้ำเด้อ ผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับเนาะแล้วแต่ไผมันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สูตรบ้านๆของพ่อบ้านหุ่นหมีเองใส่น้ำปลาแดกเนาะครับเนาะ
ปรุงแล้วแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ใส่ต้นหอมนะครับเนาะ ใส่ต้นหอมแล้วแล้วนะครับก็ตามด้วยใบมะกรูดปิดท้ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยครับพ่อพี่น้อง
นะเบิ่งในถ้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มส้มปลาค้าวนะครับสูตรบ้านๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยหอมหวนหวน เรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มส้มปลาค้าวนะครับเนาะ สูตรเป็นบ้านอีสานบ้านเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างไรก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับเนาะ คลิปนี้เนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไปเพียงเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามเพจพ่อบ้านหุ่นหมีแล้วก็ช่อง YouTube พ่อบ้านหุ่นหมีให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ